สิบปีก่อนแม่สามีของฉันเดินออกจากบ้านด้วยน้ำตาแต่ฉันคือคนที่ผลักเธอออกไป ฉันจำได้ชัดเจนว่าตอนนั้นสามีของฉันยืนมองฉันโดยไม่พูดอะไรราวกับกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างรักลูกหรือรักแม่ ฉันคิดว่าฉันทำถูกแล้วฉันเหนื่อยกับความวุ่นวายและความคาดหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุดจากผู้หญิงคนนั้น สิบปีผ่านไปฉันใช้ชีวิตอย่างสงบแต่ความสงบกลับสั่นคลอนเมื่อวันหนึ่งสามีโทรมาบอกว่าแม่ของเขากลับมา ฉันไม่อยากเจอหน้าเธอแต่บางอย่างในน้ำเสียงของสามีทำให้ฉันหยุดฟัง ฉันไม่รู้ว่าจะต้องต้อนรับหรือปฏิเสธเธอเคยทำลายครอบครัวเราและฉันก็จำได้ทุกคำพูดที่เธอเคยว่า เมื่อแม่สามีปรากฏตัวที่ประตูบ้านฉันแทบไม่เชื่อสายตา เธอดูอ่อนล้าและเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้แต่ในแววตาของเธอมีบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เธอเอ่ยทักทายด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหยุดหมุน สามีของฉันยิ้มบางๆให้เธอฉันเริ่มสงสัยว่าเขาเก็บความลับบางอย่างไว้ ตลอดสิบปีฉันคิดว่าฉันเป็นผู้ชนะแต่ฉันเริ่มสงสัยว่าความจริงบางอย่างถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังการกลับมาของแม่สามี ฉันเห็นเธอจ้องมาที่ฉันและสมุดเล่มหนึ่งในมือของเธอ สมุดเล่มนั้นทำให้หัวใจฉันเต้นแรงและฉันรู้ทันทีว่าชีวิตของฉันกำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง ฉันก้าวเข้าไปใกล้เธอแต่เธอเพียงยิ้มแบบลึกลับ ฉันถามตัวเองว่าสิบปีที่แล้วฉันไล่เธอไปเพื่อปกป้องครอบครัวหรือจริงๆแล้วฉันเพียงปกป้องความภาคภูมิใจของตัวเอง และในความสงบก่อนพายุฉันเริ่มเห็นว่าการกลับมาครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉันมองสมุดเล่มนั้นในมือของแม่สามีอย่างระแวดระวัง เธอเปิดหน้าหนึ่งแล้วยื่นมาให้ฉันด้วยรอยยิ้มบางๆที่ทำให้ฉันรู้สึกทั้งตึงเครียดและสับสน นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ เธอพูดเสียงเรียบ ฉันรับสมุดมาด้วยมือสั่นๆและเริ่มเปิดอ่าน ในหน้ากระดาษเต็มไปด้วยตัวเลขและรายชื่อธุรกิจและบัญชีเงินทุนที่ฉันไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ ฉันอ่านไม่ทันไรก็เริ่มเข้าใจว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาสามีของฉันและแม่ของเขาได้ซ่อนความจริงบางอย่างไว้ พวกเขาไม่ได้ล้มละลายหรือจนเหมือนที่ฉันคิดมาตลอด ทุกอย่างมีแผนมีการตัดสินใจที่ฉันไม่เคยมีส่วนรู้ ฉันเงยหน้าขึ้นมองแม่สามี คุณทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไร เสียงฉันสั่น เธอเพียงยิ้มอีกครั้งพร้อมกับน้ำตาที่ฉันไม่แน่ใจว่าเป็นความเศร้าหรือความดีใจ เพื่อครอบครัวเพื่อให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะเป็น หัวใจฉันเต้นแรงฉันเริ่มรู้สึกเหมือนถูกท้าทาย สิบปีที่แล้วฉันคิดว่าฉันเป็นผู้ชนะแต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าใครเป็นผู้ควบคุมเกม สามีของฉันยืนอยู่ข้างหลังแม่ของเขารอยยิ้มของเขาเย็นและแน่นอนเหมือนเขารอให้ฉันเข้าใจ ฉันเริ่มสงสัยว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความปรารถนาดีแต่มีเรื่องที่ซ่อนอยู่ลึกกว่า ฉันรู้ว่าหากเปิดอ่านต่อไปสมุดเล่มนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างที่ฉันคิดเกี่ยวกับครอบครัว และบางทีความสงบที่ฉันคิดว่ามีมันอาจจะไม่มีอยู่จริงอีกแล้ว ฉันนั่งลงบนโซฟามือกุมสมุดแน่นราวกับมันคือกุญแจที่จะไขความลับทั้งหมด แม่สามีหันมองฉันด้วยสายตาที่แฝงความเจ็บปวดและความอดทน สิบปีที่ผ่านมาฉันยอมให้ทุกอย่างล้มเหลวเพียงเพื่อให้เธอเรียนรู้ว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น เธอพูดช้าๆ ฉันพลิกหน้าสมุดไปทีละหน้าตัวเลขธุรกิจและการโอนเงินทำให้ฉันตะลึง ทุกอย่างที่ฉันคิดว่าฉันรู้เกี่ยวกับครอบครัวสามีกลับเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง พวกเขาไม่ได้จนพวกเขามีแผนมีการลงทุนที่ฉันไม่เคยแม้แต่คิดถึง ฉันเหลือบมองสามีของฉัน เขาเงียบแต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวัง เหมือนรอให้ฉันเข้าใจว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาใครเป็นคนกำหนดเกมจริงๆ ฉันถามเสียงสั่น ทำไมไม่บอกฉันล่ะ ทำไมต้องปล่อยให้ฉันคิดว่าเราไม่มีอะไร แม่สามีส่ายหน้าเบาๆ เพราะฉันรู้ว่าเธอจะไม่เข้าใจถ้าไม่เห็นด้วยตาตัวเองถ้าไม่เจ็บเอง หัวใจฉันเต้นแรงความโกรธและความสับสนประดังเข้ามาพร้อมกัน สิบปีที่ผ่านมาฉันคิดว่าฉันชนะแต่ตอนนี้ฉันเริ่มสงสัยว่าใครเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ฉันรู้เพียงอย่างเดียวความสงบที่ฉันเคยมีมันกำลังจะพังทลายและทุกการตัดสินใจหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่สามีวางมือบนสมุดเบาๆ ทุกอย่างที่เธอคิดว่าเป็นความบังเอิญมันไม่ใช่ ฉันก้มหน้ามองสมุดเหงื่อเย็นไหลลงหลังคอ ฉันไม่รู้ว่าความลับที่เหลืออยู่จะทำลายฉันหรือเปิดทางให้ฉันเข้าใจทั้งหมด ฉันค่อยๆเปิดหน้าสมุดที่แม่สามีวางไว้ตรงหน้า บันทึกเป็นรายชื่อธุรกิจการลงทุนและบัญชีเงินทุนที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกตัวเลขและบันทึกล้วนเชื่อมโยงกับครอบครัวเราอย่างละเอียด ฉันเริ่มเข้าใจว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาทุกการตัดสินใจของสามีและแม่ของเขาถูกกำหนดด้วยแผนการใหญ่ นี่คือสิ่งที่ฉันทำทุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัวนี้ แม่ของเขาพูด ฉันเงยหน้ามองเธอน้ำเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ฉันไม่เคยต้องการให้เธอต้องเจ็บปวดแต่บางครั้งความจริงที่ซ่อนอยู่มันต้องใช้เวลาให้ใครบางคนเรียนรู้ด้วยตัวเอง ฉันเริ่มรู้สึกทั้งโกรธและสับสน สิบปีที่แล้วฉันคิดว่าการไล่เธอออกคือชัยชนะแต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าใครเป็นผู้ชนะ ความรู้สึกเหมือนถูกท้าทายทุกสิ่งที่ฉันเชื่อว่ารู้เกี่ยวกับครอบครัวมันกำลังพังทลาย สามีของฉันยืนอยู่ข้างหลังแม่ของเขา สายตาของเขาเย็นและมั่นคงเหมือนกำลังประเมินปฏิกิริยาของฉัน คุณเห็นไหมทุกอย่างที่ฉันทำมีเหตุผลของมันแม่ของเขาพูด ฉันก้มหน้ามองสมุดมือเริ่มสั่นความตึงเครียดในห้องเพิ่มสูงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก ฉันรู้ว่าหากเปิดสมุดอ่านต่อความลับที่แท้จริงจะถูกเปิดเผย และเมื่อความลับนั้นออกมาชีวิตครอบครัวที่ฉันคิดว่ารู้จักมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันถอนหายใจลึกแต่ในใจรู้ทันทีการเผชิญหน้าครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฉันค่อยๆพลิกหน้าสมุดไปยังหน้าสุดท้าย ตัวหนังสือเรียงกันเป็นบันทึกลับไปถึงสิบปีก่อน ทุกบันทึกเชื่อมโยงการเงินธุรกิจและการลงทุนของครอบครัวสามีอย่างละเอียด ฉันเริ่มเข้าใจแม่สามีไม่ได้จนไม่เคยล้มเหลว ทุกอย่างที่ฉันคิดมาตลอดสิบปีเป็นเพียงภาพลวงตา นี่คือเหตุผลที่ฉันต้องออกไปเธอพูดด้วยเสียงนิ่ง เพื่อให้ทุกอย่างถูกเตรียมไว้ให้พร้อมสำหรับวันหนึ่งที่จะกลับมาและเพื่อให้เธอเรียนรู้ที่จะเข้าใจครอบครัวนี้อย่างแท้จริง ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นไหว สิบปีที่แล้วฉันไล่เธอออกไปด้วยความโกรธและความภูมิใจ แต่ตอนนี้ฉันตระหนักว่าฉันเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในแผนทั้งหมด ความโกรธความเข้าใจผิดและความเชื่อมั่นของฉันถูกใช้เป็นเครื่องมือให้แผนของพวกเขาสำเร็จ สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเขาเงียบสงบแต่แฝงความหนักแน่น ทุกอย่างที่เธอเห็นคือความจริงที่ถูกซ่อนเขาพูด ฉันก้มหน้ามองสมุดรู้สึกทั้งช็อกทั้งสับสน ความสงบที่ฉันคิดว่ามีถูกทำลายจนแทบไม่เหลือ ฉันตระหนักว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องครอบครัวธรรมดา มันคือการทดสอบความอดทนและการยอมรับความจริงที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน และฉันรู้ทันทีเมื่อความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันวางสมุดลงบนโต๊ะมือเย็นเฉียบแต่หัวใจกลับเต้นแรงราวกับจะระเบิด สายตาของสามีและแม่ของเขามองฉันอย่างตั้งใจเหมือนรอให้ฉันตัดสินใจ สิบปีที่ผ่านมาฉันคิดว่าฉันเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับครอบครัวนี้ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันไม่เคยเข้าใจอะไรเลย คุณจะทำอะไรต่อไปเสียงของแม่สามีเรียบแต่ชัด ฉันกัดฟันแน่นอนว่าความโกรธยังอยู่แต่ความสงสัยและความกลัวก็กัดกินใจฉันไม่แพ้กัน ฉันถามตัวเองว่าสิบปีที่แล้วฉันไล่เธอไปเพื่อปกป้องครอบครัวหรือเพื่อปกป้องความภาคภูมิใจของตัวเอง สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้ เราทำทั้งหมดนี้เพื่อให้ทุกอย่างอยู่รอดเพื่อให้เธอเข้าใจและเลือกทางของตัวเอง คำพูดนั้นทำให้ฉันหยุดคิด ใช่ฉันสามารถโกรธและสาปแช่งอดีตได้แต่ตอนนี้ฉันมีทางเลือก ฉันสามารถยอมรับความจริงหรือทำเหมือนว่าฉันไม่รู้ ความรู้สึกทั้งโกรธสับสนและตื่นเต้นผสมกัน ฉันรู้แล้วว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะกำหนดชะตาของฉันและครอบครัวไปอีกสิบปี แม่สามียิ้มอย่างเข้าใจ เหมือนเธอรู้ดีว่าฉันกำลังต่อสู้กับตัวเอง และฉันรู้ทันทีว่าการกลับมาครั้งนี้จะไม่จบง่ายๆฉันล้วงมือไปหยิบสมุดอีกครั้ง รู้สึกถึงความหนักของความจริงที่อยู่ในนั้น ทุกหน้ากระดาษเป็นทางเลือกเป็นคำตอบและเป็นปัญหาที่ฉันต้องเผชิญ ฉันถอนหายใจลึกเตรียมตัวสำหรับการเผชิญหน้า แต่ลึกๆฉันรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะซับซ้อนกว่าที่คิดและความสงบที่ฉันเคยเชื่อมันแทบไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป ฉันเปิดสมุดไปจนสุดหน้า ข้อความสุดท้ายเขียนไว้ด้วยลายมือแม่สามีเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น มันบอกทุกอย่างเรื่องธุรกิจการเงินและเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเธอต้องออกไปจากบ้านสิบปีก่อน ฉันแทบไม่อยากเชื่อสิบปีที่ผ่านมาฉันถูกหลอกให้เชื่อว่าเราต้องสูญเสียทุกอย่างแต่ความจริงกลับตรงข้าม สามีของฉันวางมือบนไหล่ฉัน เธอเห็นแล้วใช่ไหมทั้งหมดที่เราทำมันเพื่อปกป้องครอบครัวนี้ ฉันถอนหายใจลึกรู้สึกทั้งโกรธทั้งสับสน ทุกความทรงจำที่ฉันคิดว่าเป็นความจริงถูกเขย่าอย่างแรง และฉันเริ่มสงสัยว่าสิบปีที่แล้วฉันไล่แม่สามีออกไปอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการวางแผนทั้งหมด แม่ของเขานั่งลงตรงข้ามฉัน ตอนนี้เธอมีทางเลือก เธอพูดเสียงเรียบ เธอจะยอมรับความจริงหรือยังยืนอยู่บนความโกรธและความเข้าใจผิดแบบเดิม ฉันก้มหน้ามองสมุดน้ำตาไหลรินเบาๆ ความสงบที่ฉันคิดว่ามีถูกทำลายจนไม่เหลือ ฉันรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่มีคำตอบง่ายๆ ทุกการตัดสินใจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ความรักและอนาคตของครอบครัว ฉันหยุดคิดรู้สึกถึงแรงกดดันในทุกคำพูดทุกสายตา แต่ลึกๆภายในใจฉันรู้ว่าครั้งนี้ฉันต้องเลือกด้วยตัวเอง และการตัดสินใจของฉันจะเป็นตัวกำหนดว่าครอบครัวนี้จะไปต่อหรือพังทลาย ฉันลูบสมุดในมือรู้สึกถึงความหนักของความจริงที่ซ่อนอยู่ในแต่ละหน้ากระดาษ ทุกตัวเลขทุกบันทึกไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แม่สามีและสามีของฉันใช้สิบปีที่ผ่านมาวางแผนทุกอย่างอย่างละเอียดเพื่อให้ครอบครัวอยู่รอดและมั่นคง ฉันรู้สึกทั้งโกรธทั้งอึ้ง สิบปีที่แล้วฉันคิดว่าฉันปกป้องครอบครัวด้วยการไล่แม่ออกไป แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นการทดสอบการเรียนรู้และการจัดการที่ฉันไม่เคยรู้ แม่สามีสบตาฉันอย่างหนักแน่น ตอนนี้เธอมีสิทธิ์เลือกแล้ว เสียงเรียบของเธอเหมือนสะกิดความรับผิดชอบในใจฉัน เธอจะยอมรับความจริงและเริ่มต้นใหม่หรือยังยืนอยู่บนความโกรธเก่าๆที่อาจทำลายทุกอย่าง สามีของฉันยืนข้างหลังแววตาเงียบสงบ เราจะเคียงข้างเธอไม่ว่าตัดสินใจอย่างไรแต่ครั้งนี้การตัดสินใจของเธอจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรา ฉันเงยหน้ามองทั้งสอง ความรู้สึกผสมปนเปทั้งความโกรธความเสียใจและความหนักใจ แต่ลึกๆฉันรู้ว่าครั้งนี้ฉันต้องเลือกด้วยตัวเอง และการเลือกของฉันจะกำหนดอนาคตครอบครัวและความสัมพันธ์ทั้งหมด ฉันหยิบปากกาเขียนอะไรบางอย่างลงบนสมุด ลมหายใจฉันหนักขึ้นแต่หัวใจกลับแน่นขึ้นด้วยความมุ่งมั่น ฉันรู้แล้วว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง และฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่ตามมา ฉันวางปากกาและหันมามองหน้าแม่สามี สายตาของเธอเต็มไปด้วยความคาดหวังและความเข้าใจ ฉันสูดลมหายใจลึกเตรียมพร้อมรับผลลัพธ์จากการตัดสินใจครั้งนี้ สิบปีที่ผ่านมาฉันคิดว่าฉันควบคุมทุกอย่างแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วการควบคุมแท้จริงอยู่ที่การเผชิญหน้ากับความจริง ฉันพูดเสียงเรียบแต่มั่นใจ ฉันยอมรับทุกอย่างฉันพร้อมเรียนรู้และปรับตัวเพื่อครอบครัวนี้ แม่ของเขาพยักหน้าเล็กน้อยรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า สามีของฉันมองฉันด้วยสายตาที่แตกต่างไปเต็มไปด้วยความเคารพและความโล่งใจ ทันใดนั้นแม่สามีหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอเปิดข้อความที่ส่งมาจากธนาคาร เป็นเอกสารยืนยันการโอนเงินและการลงทุนที่เธอและสามีทำไว้ตลอดสิบปี ฉันแทบช็อก ทุกตัวเลขทุกบัญชีเป็นสิ่งยืนยันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาครอบครัวเราไม่ได้ล้มเหลว ทุกอย่างถูกวางแผนและปกป้องอย่างระมัดระวัง ฉันนั่งลงมือสั่นเล็กน้อย ความโกรธความเสียใจและความสงสัยถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจบางส่วน แต่ฉันรู้ทันทีการยอมรับความจริงนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ครอบครัวเรายังมีเรื่องที่ต้องเผชิญอีกมากและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างแม่สามีสามีและฉันยังไม่จบลงง่ายๆฉันมองทั้งสองอย่างตั้งใจ ในใจรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยการทดสอบใหม่ๆและทุกการตัดสินใจของฉันจะกำหนดชะตาของครอบครัวทั้งหมด หลังจากที่ฉันยอมรับความจริงทุกอย่างในห้องกลับเงียบ ความตึงเครียดยังคงอยู่แต่แตกต่างจากครั้งก่อนคราวนี้เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แม่สามีมองฉันด้วยสายตาที่ไม่โกรธแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยและความหวัง สามีของฉันยืนข้างเธอแววตาเขาอบอุ่นขึ้นเหมือนโล่งใจที่ฉันเลือกที่จะเข้าใจ ฉันหันไปมองสมุดในมืออีกครั้ง ทุกตัวเลขทุกบัญชีทุกความลับที่ถูกซ่อนเอาไว้มันไม่ใช่เรื่องหลอกลวง แต่เป็นบทเรียนบททดสอบและการจัดการเพื่อให้ครอบครัวอยู่รอด สิบปีที่ผ่านมาเราต่างเจ็บปวดด้วยกันแม่ของเขาพูดเสียงเรียบ แต่ทุกความเจ็บปวดนี้ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญที่สุด ฉันพยักหน้ารู้สึกถึงความหนักในใจค่อยๆคลายลง ความโกรธและความเข้าใจผิดเก่าๆถูกแทนที่ด้วยความตระหนักว่า ความสัมพันธ์ครอบครัวและความรักไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เมื่อทุกคนพร้อมเปิดใจและเข้าใจกันทุกความบาดหมางก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ฉันวางสมุดลงบนโต๊ะรู้สึกถึงความสงบใหม่แต่ไม่ใช่สงบที่จบ มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้การให้อภัยและการปรับตัว และในใจฉันรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าของครอบครัวเรายังเต็มไปด้วยบททดสอบ แต่ครั้งนี้ฉันพร้อมเผชิญหน้าด้วยความเข้มแข็งและความมั่นใจในตัวเอง เรื่องราวของเราอาจยังไม่จบ แต่ฉันรู้แล้วการกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นโอกาสให้ครอบครัวเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง